ฮะ
ขยับไปนู้น
อย่าไปไหนนู่น มึงมาชี้ทำไมล่ะ
เดี๋ยวตรงนี้มีคนมานั่ง
ใครมานั่ง
มีเอาเถอะ เร็วเร็ว
มึงต้องเร็วๆแล้วเดี๋ยวมึงก็ตายเร็ว
เร็วเร็ว
โยโยเลย ถ่ายเลยถ่ายเลย เสื้อใครวะเนี่ย ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอกชัย ใช่ปะ
โย ใคร ป้า
จ๋า
ใครขโมยก๋วยเตี๋ยวผมไม่กิน
โอ้ยยังไม่รู้รสอะไรเลยนะ แล้วใครขโมยบ้านฉันอยู่เนี่ย
บ้านขโมยโอ๊ยมันต้องมาจับฉัน
ก็เรื่องจริงเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดเป็นจริงแล้วพระตำรวจก็พูดกันเนี่ยเดี๋ยวก็จะมากันแล้ว
ป้าป้า เมื่อกลางวันเนี้ยป้ากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ไม่ได้กินเลยนะ
แล้วป้ากินข้าวกับอะไร
โอ้ยในบ้านมียังไงก็อย่างนั้นแหละ
ป้ากินก๋วยเตี๋ยวไปใช่ไหมเมื่อกลางวันเนี้ย
กูจะกินของใครล่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วป้ากินอะไรไปกลางวันเนี้ย
ยังไม่ต้องถามนะเดี๋ยวก็จะตายเร็วเลยพระสงฆ์บอก
อยากรู้ว่าเมื่อกลางวันป้ากินข้าวกับอะไรกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินข้าว
บ้านกูกินข้าวของกูที่ลุ่งอรุณ
อะไรลุงอรุณนะ
บ้านใครอยู่คนอื่นนะพระสงฆ์บอกจะตายเร็ว
ป้าป้ากินก๋วยเตี๋ยวไปใช่ไหม ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ต้องมาถามกูนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วก๋วยเตี๋ยวผมหายไปได้ไง
ก็มึงแดกเองอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวผมซื้อมาสี่หายไปสอง
โอ้โห
แล้วคนที่เข้าห้องผมได้มีป้าคนเดียวมีกุญแจคนเดียวคนอื่นไม่มี
ย เฮ้ย มึงแต่งเรื่องมึงแต่งเรื่องในบ้านกู
เจ๊ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้แต่ง
เจ๊
พระจ๋าจัดสรรให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
พระจารัตนาขโมยก๋วยเตี๋ยวกินจ้า
บ้านฉันชีวิตจริงขายของบนบ้านศักนินลัดดาวาสนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุ่งบนใต้เขารู้กันแล้วบอกรัตนาใจเย็นนะ
บ้านใต้ยังไม่รู้ว่ารัตนาขโมยก๋วยเตี๋ยวผมกิน
กูไม่แดกของมึงหรอกมึงไม่อยู่
กินแน่นอน
มึงมาแหกบ้านบ้านกูอยู่
แล้วน้ำยาอะไรวะ
แต่งเรื่อง
น้ำยาสระผมผมก็หาย
โอ้ย
แฟซ่าป้าเห็นป้า
ไอ้แม่เย็ดกูทนไม่ไหวแล้วเนาะ
ป้า ป้าเห็นแฟซ่าเมื่อกี้เอาสระผมมาเห็นไหมแฟซ่าเห็นไหม ป้าเห็นไหม ป้าเห็นบ้างไหมป้านั่งตรงเนี้ย ป้า
เจ๊เห็นไหมเจ๊
ป้าเห็นแฟซ่าผมไหม แฟซ่าผมหายผมสระผมอะ
มึงไม่ใช่บ้านกูเลย
ป้าเห็นบ้างไหม
กูไม่เห็นหรอก
อ้าวแล้วนี่อะไร
อะไรอ่ะ
เนี่ยแฟซ่าเนี่ยอะไร
โอ้มึงจับมาวางเนี่ย
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว
กูไม่รู้เรื่องเลย
ชัดเจนใช้จนหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
มึงแต่งเรื่องให้ตายเร็วเลย
ขโมยแฟซ่าไปใช้ไม่พอ
โอ้ยกูจะมาสระผมอย่างนี้ทำไมล่ะไอ้เหี้ย
ขโมยก๋วยเตี๋ยวกินอีก
เฮ้ยไอ้หน้าด้านมึงขโมยบ้านกูอยู่อีก
วันนี้ขโมยทั้งแฟซ่าขโมยทั้งก๋วยเตี๋ยวนะป้า
เอามึงแต่งเรื่องไปนี่มึงก็ตายเร็วคนเดี๋ยวนี้ก็บอกจะแอบยิง
ผมไม่ได้แต่งใครให้ป้าขโมย
กูไม่ได้ขโมยนะนี่บ้านกูนะ
แล้วมันหายไปได้ยังไง
มึงก็ไปถามคนอื่นดิหรือมึงก็ทำเองเนี่ยไอ้เฮีย
เนี่ยแฟซ่าหายแล้วทำไมกลิ่นผมป้ามันเหมือนกลิ่นแฟซ่าเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงลำดับเหตุการณ์เองเลยกินปากพูดเองเลย
ป้าป้าใช้ไปกี่ครั้ง
เอ้ยเดี๋ยวตำรวจมากันแล้ว
ป้าป้าใช้ไปกี่ครั้ง
กูไม่ได้ใช้ของมึงเลยนะ
แล้วมันอยู่หลังป้าได้ไง
ศักดินลัดดาวาสนาดานในมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
ทำไมมีอะไร
แบบนี้ไม่ใช่เลยนะพระสงฆ์พูดมาอย่างนี้กับคนบ้านใต้
พระวัดอะไร
วัดคาทอลิกวัดบ้านแป้ง
เจ้าวาดชื่ออะไร
เฮ้ยกูรู้ดีกูไม่พูดกับมึงหรอก
รู้ก็ต้องพูด
มึงไม่ต้องมาถามกูนะ
ไม่ถามจะรู้ได้ไง
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็จะแอบมายิงนะมา
แอบยิงตำรวจจับ
เนี่ยเขาไม่จับหรอกเขาจะเขาจะบอกดีมากดีมาก
ทำไมดีมากได้ไง
มึงตายไง
ป้าป้าผมตายป้าอยู่กับใคร
เฮ้ยกูไม่อยู่กับมึงไอ้ควายดอง
แหมปากคอล้อลายนะเราเนี่ย
เออพระโดนใจเลยเพราะขณะนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงของกู
เดี๋ยวผมจะเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองนะฮะอำเภอเมืองเดี๋ยวจะเอาป้ารัตนาไปปล่อยไว้ในไร่สับปะรด กันนะครับเพราะว่าป้ารัตนา
เออเดี๋ยวกูจะบอกกับเพื่อนพี่โนดเลยตำรวจเยอะ
ปล่อยเขามาหาใคร
เขาบอกว่าจะแอบยิงไอ้นี่ให้ตายเลย
ถามหาใคร เอ่อปรากฏว่าเดี๋ยวจะเอารัตนาเนี่ยไปทิ้งไปในไร่สับปะรดนะครับที่ ประจวบอำเภอเมืองอำเภอเมือง เคสเนี้ย
ไอ้เฮียพูดอย่างนี้ก็จะตายก่อนละเพราะพระ เต็มใจจัดสรรมันแล้วพระพูดกับเราไว้แล้วใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นจะฆ่ามันเองเลย
มีอะไรเอาไป
แล้วจะมา present เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สุขภาพอะไร ไม่มีเวลากูกูกูจะไปถ่ายรายการ กูกูจะไปถ่ายรายการแล้วกูถ่ายอะไรสิ
เจ๊ว่าอะไรชาเย็นนะกินเนี้ย เจ๊ว่าอะไรนะ
กูไม่ได้พูด
เอาเหรอ
มึงจะปากเสียกันนะพวกมึงจะตายเร็วเลยนะพระสงฆ์พูดน่ะ
ได้ยินชาเย็นชาเย็น
สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นจริง
มาเปิดเพลงมา present ครับ เฮ้ย มา present อะไรมา
น่าจะ น่าจะอาหารเสริม
เดี๋ยวตำรวจมาเขาแอบกันอยู่แถวนี้แหละ
ตำรวจแอบไหนมา
เขายิงคนเขาจะยิงคน
ยิงใคร
หน้ามือแหละ
อย่าบอกนะอย่าบอกยิงผมนะ ป้าถ้าพี่โนดมาป้าอย่าฟ้องนะว่าว่าผมว่าป้าป้าอย่าฟ้องนะเดี๋ยวผมกับพี่โนดไป
เฮ้ยเดี๋ยวชีวิตจริงกูก็จะเกิดขึ้นไม่ใช่แบบนี้เลยนะ
ป้าแล้วป้าจะฟ้องไหมว่าผมว่าป้าเอาไปอะ
เนี่ยความจริงอ่ะพระ
แล้วป้าจะฟ้องไหม
พระสงฆ์บอกเอง
ป้าจะฟ้องใช่ไหม
มึงในหน้าสตีนไม่ใช่บ้านกูเลยนะ
ป้าด่าคุณทำไมด่าคุณทำไม
นี่คนแถวนี้เขาบอกแอบยิงแล้วนะ
ป้าด่าคุณทำไม
คนแถวนี้ก็แอบถือปืนกันหมดเลยนะ พระบอก
ปืนกี่กระบอก ปืนกี่กระบอก
ไม่ต้องถามกูนะ
ป้าแล้วสรุปป้าขโมยก๋วยเตี๋ยวผมไปกินไหม
โหกูไม่ มึงมาอยู่บ้านกูไม่ได้แล้ว
ป้าขโมยก๋วยเตี๋ยวผมไปกินไหม
กูไม่แดกของมึงหรอกนะบ้านกูร่ำรวยมาก
สาบาน
กูไม่จับมือมึงหรอกไอ้เหี้ย
สาบาน
เดี๋ยวมากันแล้วนะชีวิตจริงก็จะเกิดแล้ว
สาบาน
อ่ะไอ้หน้าเหี้ยหน้าหีหน้าควย
เอามือออก พูดตามผมนะ ถ้าวันนี้ พูดเนี่ย
ถ้าวันนี้ฉันเป็นคนเช่นนี้เหมือนเดิมให้คนมาแอบยิงไอ้นี่ให้ตายเลยพ่อแม่ฉันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ป้าพูดตามผมดิ
เอาเฮ้ยเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมาโน
ป้า พูดตามผม
ด ไอ้สัส
ถ้าวันนี้ พูดตามสิครับ
ถ้าวันนี้
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
นางรัตนา
นางรัตนา
พอหมก
ฮอเร่
เอาเลย
เลยพอเลย
ถ้าขโมย
ไม่ขโมย
ป้าต้องพูดว่าถ้าขโมย
ถ้าขโมย
ก๋วยเตี๋ยวไป
ก๋วยเตี๋ยวไป
ขอให้ตัวข้าพเจ้า
ขอให้ตัวข้าพเจ้าดีเลิศ
เอาเอา
ฟันหลอ
มากันแล้ว
ป้าเดี๋ยวก่อน ผมกำลังจะสาบานป้าเข้าใจหรือผิดเปล่า
ไม่ผิดรักมึงนะมึงมานั่งบ้านกูนี่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะ พระสงฆ์พูดเดี๋ยวตำรวจก็จะมาแอบยิง
ป้า
เดี๋ยวมากันแล้ว
ป้าพูดเข้าข้างตัวเองไม่ได้ดิ
ไม่เข้าข้างหรอกนะ
ไปถ้าเขา
ความจริงบ้านกูก็จะเกิดขึ้นเพราะคนที่เหี้ยมา
ฟังมาสิป้า
กูไม่ฟังมึง
เฮ้ย
ไอ้สัส
ใครวะ
มากันแล้วนี่แหละ
พัดเลย
มันหลออะไรพัด
เจ๊ บอกเขาเลยถ้าเราเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ฟันหลอ
ฟังถ้าตัวข้าพเจ้า ถ้าตัวข้าพเจ้า
ถ้าตัวข้าพเจ้าดีเลิศไอ้นี่ตายแล้วเร็ว
อย่าพูด ถ้าตัวข้าพเจ้า
กูไม่พูดเยอะ
แสดงว่าขโมยก๋วยเตี๋ยวผมไป
เฮ้ย
ถึงไม่กล้าสาบานไง
นี่แหละนะไอ้หน้าอย่างนี้นะเดี๋ยวเขาจะตายจริง
เนี่ยขโมยก๋วยเตี๋ยวผมไปถึงไม่กล้าสาบาน
เฮ้ยขโมยก๋วยเตี๋ยวกูจะไปแดกก๋วยเตี๋ยวมึงทำอะไรบ้านกูร่ำรวยนะขายของเต็มบ้านนะ
แล้วขโมยก๋วยเตี๋ยวผมทำไม
กูไม่ขโมยของมึงเลยไอ้ควาย
แล้วแล้วทำไมถึงไม่กล้าสาบานอ่ะ
เฮ้ยแล้วมึงมาจับมือกูทำไมเนี่ย
ทำไมถึงไม่กล้าสาบาน
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจะมาเอาเป็นจริงแล้ว
แล้วทำไมถึงไม่กล้าสาบาน
พระพระจัดการแล้ว
ป้า แล้วทำไมถึงไม่กล้าสาบาน
กูไม่สาบานกับมึงละกูไม่รู้จักมึงละมันนั่งอยู่ในบ้านกูอ่ะ
แต่ขโมยไง แต่เขาก็เจ็บไว้กินไง
กูไม่ขโมยแล้วไอ้หน้าเหี้ย
หน้าขโมย
หน้าเนี่ย
ถึงไม่กล้าสาบานไง
เดี๋ยวตำรวจก็มายิง
แต่ว่าขโมยก๋วยเตี๋ยวผมไป แล้วทำไมต้องขโมยของผมด้วย มีตังค์ก็เยอะมันไม่ซื้อกินเองอ่ะ
แล้วมึงมาอยู่บ้านกูทำไมเนี่ย
อ้าวทำไมไม่ซื้อกินเองอ่ะ
แล้วมึงมาอยู่บ้านกูทำไมเนี่ย
ทำไมไม่ซื้อกินเองอะป้า
เฮ้ยบ้านกูตระกูลดีทั้งนั้นเลยเจ๊จุกหนาด้านในมาโนด
เอ้ย แต่กูนี่ แล้วขโมยก๋วยเตี๋ยวผมทำไม
เนี่ยเดี๋ยวพี่โนดมาแล้วพระสงฆ์บอกแล้ว
แล้วขโมยก๋วยเตี๋ยวผมทำไมขโมยก๋วยเตี๋ยวผมทำไม
มากับตำรวจ
ผมอยากรู้ว่าขโมยก๋วยเตี๋ยวผมทำไม
โอ้ยมาจี้เอวนะ
ยังไม่ได้จี้เลย
ไอ้แม่เย็ด
ขโมยก๋วยเตี๋ยวมาทำไม
พระจ๋าช่วยเหลือหนูด้วยเถินหนูเป็นคนดีในชีวิตหนูไม่เคยเป็นลางเลย
คนเดียวด่าทั้งวันน่ะ
ก็มึงเนี่ยมาทำอย่างนี้เนี่ย
ขโมยก๋วยเตี๋ยวมาทำไม
กูไปขโมยมึงทำไมล่ะ
สาบานไหม
กูไม่สาบานมึงหรอกนะ
นี่ไงขโมยไง
ก็กูไม่ได้เป็นจริงเนี่ย
ก็เป็นจริงถึงไม่กล้าสาบาน
เล่มึงมาเฮี้ยอยู่บ้านกูทำไมเนี่ย
ถึงกล้าไงถึงกล้าไม่สาบานไง
เอ้ย
เอ้ย
ศักดินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
อย่า
พระจ๋าหนูขอความจริงในบ้านสิ่งเหล่านี้ให้ตำรวจมากันเลยค่ะเนี่ยเริ่มมากันแล้ว
อย่าเอ่ยชื่อศักนินวัฒนาสนาธนาเป็นโน่นอีกนะอย่าเอ่ยชื่ออีกนะ
พี่สาวกูพี่ชายกู
ไม่เป็นน้องฉันอย่าเอ่ยชื่อคนเหล่านี้นะ
เอ้ยไอ้ควายดองไอ้ควายดอง
เป็นพี่น้องฉัน อย่าเอ่ยชื่ออีกนะศักนินวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสุพี่น้องฉันนะ
นั่นแหละเขาจะ
อย่าเอ่ยชื่ออีกนะ
นั่นแหละเขาจะมายิงมึง
เขาเป็นพี่น้องฉัน
พี่น้องมึงได้ยังไงล่ะไอ้
พี่น้องฉันเอง
ไอ้เฮีย
อย่าเอ่ยชื่ออีกนะโดนตบปากเลยชื่อละ
มาตบเลยมาตบเลย
ต้องเอ่ยชื่อดิ
มาสิมาสิ จะไม่แทงปากไม่ทะลุเลย
นี่แทงปากอะไรอ่ะเอาเอาเอา
ไอ้แม่เย็ดทำกูนะ
เอาเอาเอา
เนี่ยคนที่มองอยู่นะคนที่มองอยู่นะก็ช่วยช่วยเรานะเพื่อนพี่โนดอ่ะ
เท้า เอาเท้าขึ้น เท้าขึ้นเอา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 
ไอ้แม่เย็ดเนี่ย
เอาเอา
มึงทำอย่างนี้นะ
ทำแบบนี้ได้ไง
กูจะบอกคนแถวนี้แอบยิงมึง
อย่าเอ่ยชื่อพี่น้องอีกนะศักดินวัฒนาตนามิโนเนี่ย
เนี่ยแน่เลยกูได้
อย่าเอ่ยชื่ออีกนะ
บ้านกูแอบยิง
อีดำอีเขียวอีเป็ดรัตนาเนี่ยอย่าเอ่ยชื่อนะ
มึงไอ้ควายดองไอ้หมาไอ้แมวไอ้แม่เย็ดนี่มันต้องมาอยู่บ้านกูอีกนะ
อย่าเอ่ยชื่อนะศักดินรัตดาวัฒนาเนี่ยมนุษย์ตบปากเลยนะ
มาตบกูสิ
นี่ไงเอาเอาดิเอาดิหาทำไมหาทำไม
เอามากันแล้วอย่ายิงเลยมายิงเลย
เอามาแล้วมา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 ยิงเลยยิงเลย
เขาบ้านนี้เขาแอบมองเขาว่าบอกเรากันนะ
บ้านนี้เขาเปิดประตูบ้านอยู่
บ้านนี้ใครมาทำอะไรเธอผมจะแอบยิงกันนะ
อย่าเอ่ยชื่ออีกนะ
มึงก็อย่าเอ่ยชื่อกูนะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดนายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุก พี่น้องเรามาแล้ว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 ตำรวจมาแล้ว เดี๋ยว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 พระจะไปโรงพักตำรวจจะไปเทศในวัด
เจ๊ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมงงก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
หืม
อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยว ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เดี๋ยวคนจริงเข้ามาในบ้านนี้
อร่อยไหมเจ๊
จะถามนะ
เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยไหมเจ๊
ไม่ต้องมากระแทกกูนะเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
นี่กูมีมีดนะ
มีปืนนะครับ
เอาเลยยิงมาเลย
ป้อง
แทงท้องแม่งเลย
นี่นะทางเลยทางเนี่ย
ไอ้สัตว์นั่นคนแถวนั้นมาแอบมองกันนะ
เอาเหยียบแล้ว
เดี๋ยวมีคนมาช่วยเราเลย
ใครจะมาช่วยปากเหม็น
เพื่อนพี่โนดเยอะเลยตำรวจ
เอาขโมยเสื้ออีกแล้วจะขโมยเสื้อเขาเมื่อกี้เห็นเห็นเลยเห็นเห็นเลยจะจะเลย
มึงจะขโมยทำไมมึงตั้งตรงนี้เปียกบอลเนี่ย
เมื่อกี้คุณจิตทำไม
โอ้โห
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
แล้วมึงว่างทุบบ้านกูทำไมเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
นี่ไง สอบทำไม
เห็นนะ เอ๊ะตำรวจมา
เอา
ทนายสวัสดีฮะ
ใครมาวะไอ้เหี้ยเนี่ยมา เอาผัวมาเนี่ย
ไอ้สัส
ผัว ผัวมาเนี่ย
ยิงมาเลยเนี่ย
เอาผัวมาเนี่ยมึงไปเปลี่ยนเลยมึงไปเปลี่ยนเลยไอ้เหี้ย
ลูกน้อง
พระจ๋าไอ้เฮียนี่แต่งเรื่องขอพระดลบันดาล
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยเข้าห้องนี้เลย
ยิงเยอะๆเลยค่ะ
ไปไหนมึง
ไปห้องน้ำ
เร็วเร็วเร็วกูจะรีบไปนั่นมึงอย่าช้ากูจะรีบไปถ่ายอีก
เอาก็มันเปลี่ยน
บอกให้เข้าตั้งแต่ในห้องน้ำในปั๊มแล้ว
อะไรใครขับรถมาให้
แจ็คไง
อ่ะ
เออ
อะไร
เอาเครื่องมือลงไปแล้วเข้าไปเลย จิ๊บก็ต้องดูลูกไงลูกกูรถมอไซค์ล้มเมื่อวาน
เฮ้ย ยังไงเอาไง
จะเอายังไงในบ้านกูนะ
ข้าวก๋วยเตี๋ยวเอาไง
ไอ้สัส
สรุปจะใช้ข้าวก๋วยเตี๋ยวไหม
กูไม่ใช่มึงรักมึงอย่ามาเอ่ยปากอย่างนี้เดี๋ยวสรุปแล้วก็เดี๋ยวมีคนตำรวจมาช่วยกันเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
เฮ้ยสรุปก๋วยเตี๋ยวเอาไง
มึงจะมาชี้กูทำไม
ก๋วยเตี๋ยวจะให้ไหม
ไอ้สัส
อ่ะขอได้ฝากกดแชร์ก่อนจะไปจบแล้ว อ่ะฝากกดแชร์บ้างฝากกดแชร์อ่ะนั่งนั่งนั่งนี้มานั่งนี่อย่างนั้นอ่ะทำทำทำตามอ่ะได้ครับฝากกดแชร์อันนี้
นะฝากฝากกดแชร์ ฝากกดแชร์
ฝากกดไลค์
กดให้ตาย
ฝากกดไลค์พูดตามอย่างนี้น้องโบดิ
ดังๆหน่อยเจ๊ดังๆ
มึงทำอย่างนี้ไม่ใช่ความจริงเลยนะ
เร็วดิ
โหมาจีบเอวเจ็บเลย
จี้อะไรอ่ะ อะไรอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวชีวิตจริงจะเกิดในบ้านนั้นควักมือเรียกเราเลย
อ้าวฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
subscribe
subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ปิ้งปิ้ง
ปิ๊งปิ๊ง
ป้องป้อง
พงพง
อู้
อู้
รัตนาเหมือนเถียงเหมือนหมาเลย
ไอ้นี่เหมือนควายเลย
โอเคบ๊ายบาย
บาย
รักนะทุกคน
รักเธอทุกคนแต่เกลียดไอ้นี่มาก
วันนี้บอกไอ้วันนี้บอกไอ้ตีก่อนวันนี้
วันนี้
เจอกันที่ประจวบ
เจอกันที่ประจวบ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ป้ารัตนา
ป้ารัตนา
จะทำ
จะทำ
ให้ตาย
ให้ไอ้นี่ตาย
เอ้ยเอ้ยนอกหมดเอ้ย
โอ้ย มึงจิ้มกูอย่างนี้นะ
ไป
ชีวิตจริงนะ
เอ้ย
กูจะต้องเอามึงตายแน่เลยอีแม่เย็ดกูจะให้พี่โนดยิงมึง